ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สุดภูมิใจ เจอร์เก้น คล็อปป์ยกนิ้วแข้งลิเวอร์พูลบุกคว่ำอาร์เซนอล คล็อปป์คุมทีมลงเล่นเกมบิ๊กแมตช์โดยไม่มีโมซาลาห์และวาตารุเอนโดเป็นเกมแรก เนื่องจากสองคีย์แมนเดินทางไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและเอเชียนคัพ แถมเฟอร์กิลฟานไดค์ลงเล่นไม่ได้เช่นกัน เนื่องจากป่วย แต่หงส์แดงพลิกเกมที่เป็นรองเคลียร์ทีมปืนใหญ่กระเด็นตกรอบสามถ้วย เอฟ เอ คัพได้อย่างยิ่งใหญ่ ผมภูมิใจมากมันเป็นผลการจับสลากที่ยาก บางทีมันอาจยากที่สุดที่เราเคยเจอ อาร์เซนอลจัดทีมในวันนี้แบบแตกต่างไปเล็กน้อย เราเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยในช่วงพักครึ่ง เราเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง เราได้ประตูและเราส่งเด็กๆลงสนาม เราต่อสู้ เก้าสิบห้า นาที ตอนนี้เราจะได้เบรกกันแล้ว คล็อปป์เอ่ย มันชัดเจนว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงในช่วงพักครึ่ง แต่ไม่ได้มากมายอะไร สุดท้ายแล้วเราได้เข้ารอบ ผมมีความสุขและภูมิใจที่เราชนะเกมนี้ อาร์เซนอลน่าจะชนะโดยปราศจากข้อสงสัย แต่เราจบสกอร์ได้และมันบ่งบอกถึงบุคลิกของนักเตะ พูดถึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำให้พวกเขาสกัดบอลเข้าประตูตัวเอง มันเป็นลูกฟรีคิกเหมือนเกมกับฟูแล่ม เราน่าจะได้ประตูที่สองเพิ่มอีกหลังจากนั้นเล็กน้อยจากการโต้กลับ เราไม่ต้องการผลเสมอ หลายอย่างเป็นไปด้วยดีในวันนี้เรายังอยู่ในเกมได้และคุณสามารถยกระดับเกมได้ในครึ่งหลัง พูดถึงอิบราฮิมาโกนาเต้คู่พาร์ทเนอร์ใหม่ทำได้ดีมาก โจโกเมสก็ด้วย มันยากมาก มีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นในวันนี้ มันสำคัญมากที่คุณจะต้องได้รับผลการแข่งขันที่แตกต่างออกไป คุณยังอยู่ในเกมและคุณก็ยกระดับขึ้นมาในครึ่งหลัง พูดถึงความก้าวหน้าของทีมสำหรับคืนนี้เยี่ยมเลย วันพุธจะเป็นเกมถัดไป และก็หยุดอีกไม่กี่วัน เราต้องไปทีละก้าวถ้าคุณต้องการอยู่ในที่ที่เราอยู่ และรอบๆนั้นเราต้องทำตามขั้นตอนอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่เกมที่ง่ายที่สนุกเลยในครึ่งแรก พูดถึงเฟอร์กิล ฟานไดค์พลาดลงสนามเนื่องจากป่วย ผมคิดว่าเกมคืนนี้จะช่วยเขาได้เช่นกัน อันหนึ่งลิเวอร์พูลจะลงสนามนัดต่อไปในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกต้อนรับฟูแล่มในวันพุธนี้ และด้วยเหตุที่พวกเขาไม่ต้องเล่นเกมรีเพย์ เอฟ เอ คัพรอบสาม ทีมของคล็อปจะได้พักยาวก่อนลงเล่นเกมลีก บุกไปเยือนบอร์นมัธวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ดาร์วิน นูนเญซ คีย์แมน เทรนเผยแผนหงแก้เกมดับปืน เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็กขวารองกัปตันลิเวอร์พูลเปิดเผยครึ่งหลัง พวกเขาปรับแท็กติกใช้ความเร็วของลุยส์ ดิอาซกับดาร์วิน นูนเญซ สองแนวรุกให้เป็นประโยชน์ จนบุกชนะอาร์เซนอล สองต่อศูนย์ เข้ารอบ เอฟ เอ ครับ เทรนต์สวมปลอกแขนแทนเนื่องจากเฟอร์กิล ฟานไดค์มือหนึ่งมีอาการป่วย และช่วงต้นเกมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เจอความยากลำบากหนัก เพราะอาร์เซนอลมาคึกคักสร้างอันตรายหลายครั้ง ครึ่งแรกเราอาจประมาทเล็กน้อยจนมีหลายจังหวะถูกแย่งบอลในแดนหลัง เราจ่ายพลาดบ่อยครั้งและอาร์เซนอลก็ฉกฉวยโอกาสได้ ลูกหม้อวัย ยี่สิบห้า ปีกล่าวหลังเกมที่เอมิเรตส์ อาร์เซนอลเป็นทีมเพรสซิ่งสูงและสามารถทำแบบนั้นได้อยู่แล้ว แต่ช่วงพักครึ่งเรามีการเปลี่ยนแปลงที่สามารถสร้าง Impact เราต้องการเล่นฟุตบอลและใช้จุดเด่นของผู้เล่นแนวรุก ดาวินและดิอาซต่างมีความเร็วทั้งคู่ เราวางบอลไปพื้นที่ว่างตามที่พวกเขาต้องการ เราให้ดาวินขยับไปยืนริมเส้นมากขึ้นและกัคโปขยับเข้ามาตรงกลาง นั่นสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง แน่นอนว่าฮาวิเอลเลียตได้เล่นกับบอลมากขึ้นและความเร็วของดาวินในจังหวะดวลตัวต่อตัวกับฟูลแบ็กก็สร้างประโยชน์ให้เรามากในครึ่งหลัง ครึ่งหลังเข้าสู่นาทีที่ แปดสิบ เทรนต์สร้างจุดเปลี่ยนเปิดฟรีคิกริมเส้น เข้าหัวยาคุบคีวิออผิดเหลี่ยมเข้าโกตัวเองให้หงแดงปลดล็อก ก่อนช่วงทดเจ็บหลุยส์ ดิอาซปิดกล่องจากช็อตสวนกลับ ฟรีคิกลักษณะแบบนี้คุณแค่ต้องการปั่นโค้งให้เข้าพื้นที่อันตราย และทำให้คู่แข่งรับมือยากที่สุด เทรนต์เปิดเผยเพิ่มเติม ผมรู้อยู่แล้วว่าขอแค่แฉลบผู้เล่นของเรา หรือฝั่งคู่แข่งก็ตามเพียงครั้งเดียว มันก็อาจเป็นประตู วันนี้เรายิงชนคาน สองถึงสาม ครั้งเช่นกัน ดังนั้นเรามีโอกาสของตัวเอง ช่วงท้ายเราสามารถยิงปิดเกมและคว้าชัยชนะได้ สคอก้าไรฟ์รายงานสถิติอิบราฮิมาโกนาเต้ปะทะอาร์เซนอล เก้าสิบ นาทีบวก สัมผัสบอล หกสิบ ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ สี่สิบสี่ต่อห้าสิบสอง ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะการครองบอล สี่ ครั้ง ชนะการดวลบอล สองต่อสอง ครั้ง เคลียร์จังหวะสำคัญ สอง ครั้ง บล็อกลูกยิง สอง ครั้ง เข้าสกัด สอง ครั้ง ชนะแท็กเกิล หนึ่ง ครั้ง ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง สาม ครั้ง เก็บบอลจังหวะ สอง หรือตัดบอลได้ สี่ ครั้ง ฟาวล์ ศูนย์ ครั้ง ไม่มีผู้เล่นอาร์เซนอลเลี้ยงบอลผ่านเขาไปได้เลย Man of the Match ในเกมนี้ แน่นอนผมมีความสุขมากแต่วันนี้ Man of the Match ไม่ใช่แค่ผมเท่านั้น ทุกคนในทีมลิเวอร์พูลควรได้รับมันไป เพราะเราทำงานได้ดีด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบ และถ้าไม่มีพวกเขาผมก็คงไม่ได้รับสิ่งนี้อย่างแน่นอนครับ บอกได้เลยว่าจบเกมนี้ทีมงานช่วยเอาวัสดุกันกระแทกอะไรก็ได้มาห่อตัวอีบูโกนาเต้ทีครับ พ่อเอ้ย เล่นดีตั้งแต่ต้นจนจบเกมไม่มีข้อผิดพลาด แถมยังเคลียร์งานต่างๆที่เพื่อนร่วมทีมสร้างขึ้นได้ด้วย อย่างที่หลายๆคนรู้เลย ถ้าอีบูไม่มีการบาดเจ็บรบกวน เขาไปถึงระดับโลกได้แน่ๆ เขามีทุกอย่างที่จะเป็นกองหลังระดับโลกแล้ว แค่สภาพร่างกายต้องพร้อมเท่านั้น หากย้อนกลับไปเกมที่แล้วที่เสมอกัน อีบูเองก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว และเกมนี้แม้ไม่มีลูกพี่เฟอร์กิลฟานไดค์แต่มีลูกน้องที่ชื่อโกนาเต้ เขาเอาอยู่หมัดจริงๆครับ ไม่มีเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ไม่มีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไม่มีโดมินิค โซโบสไลไม่มีวาตารุ เอนโดไม่มีแอนดรู โรเบิร์ตสันไม่มีคอสตาซิมิคาสไม่มีโจเอลมาติปแต่ลิเวอร์พูลมีสองประตูกับคว้าชัยชนะที่เอมิเรตส์สเตเดียมและเก็บคลีนชีทในบ้านของอาร์เซนอลได้ไม่เรียกว่ายอดเยี่ยมแล้วจะเรียกว่าอะไรดีครับและนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่าความสามัคคีคือพลังจริงๆหลังจบเกมนี้และอีกเกมหนึ่งกับฟูแล่มทีมลิเวอร์พูลจะไม่เล่นอีกสิบวันจากวันหยุดเบรกหนีหนาวและจะกลับมาลงสนามเล่นอีกทีในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมในการไปเยือนบอร์นมัธนะครับ กุนซือตัดสินเกมสิ่งที่อยากบอกหลังลิเวอร์พูลบุกขย่มอาร์เซนอล ขอขอบคุณบทความจากบอบู สิ่งที่ผู้ชมทางบ้านอย่างผมอยากจะบอกหลังจากเห็นหงแดงอวดอหังการบุกไปอัดอาร์เซนอลถึงถิ่นในศึก เอฟ เอ คัพรอบสามเมื่อคืน หนึ่ง ไม่มีโมซาลาห์ไม่มีวาตารุเอนโดและไม่มีเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ก็ไม่มีปัญหาถ้าคุณมีกุนซือระดับอ๋องอย่างเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นผู้จัดการทีม สอง ครึ่งแรกอาร์เซนอลเหนือกว่าชัดเจนพวกเขาเปิดฉากบทบี้และบุกขย่มลิเวอร์พูลอยู่ข้างเดียวแค่สิบห้านาทีแรกมีโอกาสทำประตูถึงหกครั้ง แต่เพราะความไม่เด็ดขาดของเกมรุกพวกพี่ๆเขาจึงยังเอาตัวรอดมาได้ สาม ครึ่งหลังเจอร์เก้น คล็อปป์จึงต้องปรับตำแหน่งใหม่โดยโยกหลุยส์ ดิอาซจากทางซ้ายมาทางขวาพลางถอยฮาวิเอลเลียตลงไปเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง ดาร์วิน นูนเญซขยับจากหน้าเป้าไปเป็นหน้าซ้ายแล้วดันโคดี้กัคโปขึ้นไปเล่นหน้าเป้าก่อนที่จะส่งดิโอโก้ โชต้าลงมาเป็นหน้าเป้าแทน การสลับตำแหน่งและเปลี่ยนตัวของกุนซือกระโปกเหล็ก ช่วยให้เกมรุกของลิเวอร์พูลวูบวาบแถมมีมิติกับชีวิตชีวาขึ้นอย่างชัดเจน สี่ เกมรุกของอาร์เซนอลไม่มีประสิทธิภาพมาหลายนัดแล้วนะครับเกมนี้ยิ่งหนักปีกสองข้างลากเลื้อยติดติดขัดขัดหน้าเป้าจำเป็นอย่างไคฮาแวตก็อืดอาดพอๆกับยืดยาดทั้งที่มีโอกาสเผด็จศึกมากมาย แม้จะครองบอลบุกมากกว่าทว่าเจาะเกมรับของผู้มาเยือนไม่เข้าต่อเมื่อมีโอกาสก็โยนทิ้งลงโถส้วม เพลย์เมเกอร์อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดสามารถสร้างสรรค์เกมรุกสวยๆได้เป็นระยะสุดท้ายกลับปราศจากตัวจบสกอร์ก็ไม่มีประโยชน์เกมครึ่งหลังจึงแทบจะพังไปเลย ห้า ความแตกต่างอยู่ที่ผู้จัดการทีมนี่แหละครับเจอร์เก้น คล็อปป์เห็นปัญหาแล้วแก้เลยไม่รอช้าแถมกล้าที่จะเปลี่ยนตัวแบบไม่สะทกสะท้าน ขณะที่มิเกล อาร์เตต้าเห็นปัญหาของทีมอยู่ทนโท่ว่าอยู่ตรงไหนกลับไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรจนกระทั่งโดนก่อนนั่นแหละค่อยกล้า ทว่ามันสายเกินไปแล้ว จากคิวทบอตนักข่าวจากฟุตบอลทรานเฟอร์เปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมองว่าไมเคิล โอลิเซ่ปีกวัย ยี่สิบสอง ปีจากคริสตัลพาเลซมีศักยภาพมากพอที่จะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในอนาคตข้างหน้านี้ได้เช่นกัน ลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามดูฟอร์มและการพัฒนาของโอลิเซ่มาโดยตลอดจากที่ผ่านมา และโดยการยกระดับความสามารถของเขาในฤดูกาลนี้ มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถที่จะทำการพัฒนาและยกระดับได้มากยิ่งขึ้น ไปมากกว่านี้อีกมากมายเลยทีเดียว นอกจากลิเวอร์พูลแล้วแมนยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจอย่างมากเช่นกัน หลังจากที่มีการเปิดเผยออกมาว่าโอลิเซ่นั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่กับพาเลสอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ไม่รู้ว่าไปถูกใจไมเคิลโอลิเซ่ยังไงเข้า แต่โอเคแหละหมอนี่เก่งจริง มีทักษะที่ดีเลย และมีแววเก่งกว่านี้แน่ๆ แต่ที่มั่นใจได้เลยก็คือถ้าจะหาตัวแทนซาลาห์มันยากมาก สิ่งแรกเลยก็คือต้องไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยๆ นี่แหละที่ยากจริงๆ เอ็มบัปเป้ไม่พอใจข้อเสนอราชันเบนเป้าลีกผู้ดี คริเลียน เอ็มบัปเป้ไม่พอใจข้อเสนอล่าสุดจากเรอัลมาดริดทำให้เริ่มเอ็นเอียงมายังเวทีพรีเมียร์ลีกตามรายงานของ เดอะไทม์ ดีแอตเลติกรายงานก่อนว่าเรอัลมาดริดเริ่มดำเนินการติดต่อตัวแทนของกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปี เพื่อขอเจรจาเซ็นสัญญาล่วงหน้า เพราะตอนนี้นักเตะเข้าสู่สัญญา หก เดือนสุดท้ายกับเปแอสเช กระนั้นเดอะไทม์เผยในวันเดียวกันว่าข้อเสนอที่ราชันชุดขาวเสนอให้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสยังไม่สามารถทำให้เอ็มบัปเป้พึงพอใจ นอกจากนั้นแหล่งข่าวของเดอะไทม์ระบุต่อไปว่าเอ็มบัปเป้ยังคงต้องการกำหนดอนาคตของตนเอง และตอนนี้ได้เปิดทางพร้อมรับฟังข้อเสนอจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ผ่านมาโลสบังโกสถูกยกเป็นทีมเต็งที่จะได้เอ็มบัปเป้ไปครอง กระนั้นตามรายงานจากเดอะไทม์เชื่อว่าจากสาเหตุการเจรจาของทั้งสองฝ่ายยังไม่คืบหน้าทำให้สโมสรอื่นๆมีโอกาสมากขึ้น คาดว่าสถานการณ์ณตอนนี้ทำให้บรรดาทีมจากลีกเมืองผู้ดีมีโอกาสที่ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะลิเวอร์พูลซึ่งถูกโยงเข้าหานักเตะในช่วงที่ผ่านมา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ